แล้วนะ เริ่มแล้วเหรอ แก๊สน้ำตาชนิดน้ำ เพราะมีตัวแทนมาเยี่ยมมาอยู่ข้างหลัง ถ่ายไง
งวดขึ้นก็ ตัวเลขขึ้นไปที่ 50,000 ขึ้นไปนะครับ และก็ได้ มีสิ่งบ่งชี้ว่าการชุมนุมอาจจะมีการมีความต่อเนื่องนะครับ 2-3 วันนะครับ หรือยาวกว่านั้นนะครับ เนื่องจากว่ามีการสั่งการให้มีผู้ชุมนุมได้นำ สิ่งอุปกรณ์ต่างๆประกอบการชุมนุมจะเป็นเรื่องของ เสื้อผ้านะครับ และก็อาหารน้ำ และก็เสื้อกันฝนนะครับ น้ำส้มสายชูเงินติดตัวนะครับ และก็มีสิ่งที่เรากังวลคือเกี่ยวกับการได้ พูดถึงสถานการณ์ที่อาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นมานะครับ คือการขว้างระเบิด และก็มีการวิ่งเข้าไปหาจุดปลอดภัย นั่นคือตั้งแต่ ในสวนสามเสือป่านะครับ และก็บ้านเบญจ รวมทั้ง วังสมจิตด้วยนะครับ ซึ่ง นี่ที่ว่าเราได้หารือกับทาง ฝ่ายมั่นคงด้วยกันก็เห็นควรที่จะมีการ ประกาศใช้พรบความมั่นคงนะครับ ลงเพื่อจะ ดูแลความปลอดภัยนะครับ ผู้ชุมนุมนะครับ เพื่อให้มาชุมนุมที่มีจำนวนมากเนี่ยเป็น 57,000 คนหรือแสนคนเนี่ย มีความปลอดภัยนะครับ หลักการสองเพื่อเจ้าที่เรา ได้มีหน้าในการดูแลพื้นที่สำคัญในบริเวณดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นทำเนียบรัฐบาล สภานะครับรวมทั้งอื่นๆนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเมื่อออกประกาศนะครับ ก็เป็นประกาศเฉพาะพื้นที่ ในเขตรอบ ทำเนียบสภานะครับ ซึ่งไม่กระทบต่อชีวิตของคนส่วนใหญ่นะครับ